สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับ และคลิปนี้เราก็จะพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่ได้ฟรีกับเพชรที่หายไปนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูนี่ก่อนนะครับผมก็คือทางด้านของ กิจกรรม Assassin's Creed นะครับผมก็คือเริ่มแล้ว <coughs> เริ่มแล้วอันนี้เห็นไหมมีล่มด้วยนะครับผมก็คือเช็คอินรับฟรีนะครับผมก็ login นั่นแหละเช็คอินกันอ่า login ก็คืออันเดียวกันนะครับผมประมาณนี้เลยดู skin นกนะครับผมโอ้โห Assassin's Creed โคตรสวยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่อยากสุ่มกล้ามทองก็ยังอยู่นะ ก็สามารถสุ่มได้นะครับผมอ่าไม่มีเพชรหรือยังไงก็ดูที่คอมเมนต์นะครับผมมีแอปดีๆนะครับผมก็อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยก็เช็คอินนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนี่นี่เป็นไงสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ก็ สิบเต็มสิบให้ประมาณสักเจ็ดเต็มสิบนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมดูรูปทรงแล้วนะคือไม่ได้มีท่าทงท่าทางนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้เราก็รีวิวไปครั้งที่แล้วแล้วเนาะดูฟื้บกายล่างเรียบร้อยยากดสีแดงเออกลายเป็น ไซบอร์กครับผมหมาไซบอร์กอ่าไอตัวไอตัวเสือไอตัวหมาดุดุอ่ะเออ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูมอเตอร์ไซค์ที่ได้ฟรีกับเพชรที่หายไปนะครับผมอ่าได้คืนด้วยนะวันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับก็ดีใจกับสายฟรีด้วยนะอ่ามีปืนนะครับผมกับชิคเก้นส่งไว้ชุดชุดชุดโอ้แต่มันไม่ซ่อนเกาะดี อ่าดูต่อนะครับผมนี่ skin ปืนอะไรเอาอะไรมาใส่เนี่ยเอ้ย ก๊อกสิบแปดเหรอเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยระเบิดระเบิดสวยนะดูดิฟื้บบุ้ม เฮ้ยระเบิดระเบิดได้ระเบิดสวยถือว่าระเบิดสวยเลยดูดิ เฮ้ยระเบิดได้นี่นี่นี่ได้อยู่ ระเบิดสวยนะครับผมอ่านี่ก็เฉยๆก็โอเคอยู่ ต่อไปต่อไปกระเป๋ากระเป๋าก็โอเคโอเคโอเคอยู่เป็นกระต่ายนั่นเองนะครับผมหรือ Rabbit อ่า คูเปอร์คูเปอร์ อ้าวโหดูดิ เฉยๆวะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไฟปากสวยโอเคประมาณนี้เลยครับไอตัวนี้นะน้องๆว่าซีซั่นสูงซีซั่นนี้ดีหรือเปล่าครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วแต่ชอบนะพี่ก็เฉยๆไม่มีท่าทางนะสิทธิ์ครั้งสู่ครั้งที่แล้วมีท่าทางนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมประมาณนี้เลยป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับกับ มอเตอร์ไซค์นะครับผมซึ่งมันเกี่ยวกับทางด้านของการบั๊กของกิจกรรมนะครับผมซึ่งมันเกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านของ Squid อ่า Squid Beat Beat นะครับผมซึ่งกิจกรรมครั้งที่แล้วนั่นเอง กิจกรรมนี้แล้วนะครับผมสำหรับคนที่เติมเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็จะเป็นเหมือนการเลื่อนขั้นทำภารกิจเพื่อได้รับมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับผมแต่อยู่ดีๆมอเตอร์ไซค์เด้งเข้ามาสำหรับ ไอ ดี ที่ไม่ได้เติมนั่นเองนะครับผมเออสำหรับใครที่บอกเอ้ยใส่ฟรีไม่ได้มอเตอร์ไซค์แล้วผมใส่เติมไม่ได้อาฟังดีนะครับผมมันคืออันที่จริงพี่ก็พูดไปแล้วนะ แต่อยากบอกให้รู้ว่าอย่าลืมมารับเพชรคืนนะครับผมซึ่งมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับมันดีตรงที่บวก stack ด้วยนะครับผมและความทนทานนั่นแหละแต่ควบคุมไม่ดีนะครับผมอ่าก็คือความเสียหายอาจจะชนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะซึ่งมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ครับได้ฟรีทุกคนนะครับผมในเซิร์ฟไทยนะครับผมซึ่งเขาส่งให้เลย และอีกในกรณีหนึ่งคือสำหรับคนที่เติมเข้าไปแต่ที่จริงพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมแต่บางคนเขาก็ซีเรียสเออคือได้ไม่ได้ไม่ว่ากันคือมันก็จบๆไปเนาะแต่เขาก็ไปท้าทวงไอ้ทวงนะครับผมว่าเอาเพชรผมคืนมาเอาเพชรผมคืนมาเขาเราเขาก็ส่งเพชรกลับมาให้แล้วนะครับผมอ่ารับตรงไหนก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะทุกคนเล่นเล่นเกมทุกวันก็น่าจะรู้นะแล้วมีความคิดเห็นยังไงครับก็โอเคก็ได้ฟรีทุกคนก็ถือว่าเท่าเทียมนะครับผมที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องดราม่าอะไรมากมายนะครับผมเออนี่เลยนะครับผมคืน <coughs> คืนเพชรกิจกรรม Squid Bait Beat นะครับผมนี่เลยสวัสดีผู้รอดชีวิตนะครับผมคือมีปัญหา อะไรประมาณนี้นะพี่ก็อ่านด้วยความเร็วแสงนะครับผมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนก็คือมีปัญหาคือทุกคนได้รถหมดนะครับสำหรับคนที่เติมก็เสียเพชรไปเขาก็ส่งเพชรคืนมาให้เราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเดี๋ยวพี่ไปบอกน้องๆพี่ดีกว่าคนที่น้องพี่เติมทุกคนนะได้เพชรคืนเนี่ยให้เลื่อนให้เลื่อนขั้นดีกว่านะเออเลื่อนขั้นสิขั้นสูงซีซั่นหน้าหรือซีซั่นนี้ก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่ะก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับผมก็พี่ก็ฟรีด้วยแหละเอออยากได้ก็ได้เพชรคืนก็ดีเก็บไว้นะครับผมประมาณนี้เลย สำหรับรถคันนี้นะครับผมถือว่าดีเลยมีบวก stack นะครับคันอื่นไม่บวก stack นะครับผมพี่ก็ไม่รู้นะพี่ก็ไม่ค่อยมีนะพี่ก็มีอยู่แค่นี้โอเคไหมก็สีม่วงบวก stack ความอ่าความแรงเหรอความทนทานอะไรประมาณนี้ป่ะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับความแรงก็คืออาจ อาจจะแบบชนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับกับรถคันนี้แต่ควบคุมยากนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ต้อง nerf อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมันจะดีทั้งหมดเลยไม่ได้นะครับต้องเสียอย่างหนึ่งนะครับผมกับรถคันนี้เนี่ยผมควบคุมมือนี่ไงความเสียหายเออชนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมชิวๆนะครับผมส่วนกิจกรรม Assassin's Creed นะครับผมอ่ะก็คือเดี๋ยวพี่จะอัปเดตเรื่อยๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมมาวันที่สี่แล้วเราจะสอนเล่นกิจกรรมเลยนะครับผม หอคงหอคอยอะไรเนี่ยคือพี่จะลงรวดเดียวเลยนะหอคอยสนุกมากนะครับผมที่จริงก็คือยังกำลังทำอยู่แหละแต่คือยังไม่ได้ปล่อยนะครับตั้งเวลาปล่อยไว้แล้วเดี๋ยวก็ปล่อยนะครับผมวันนี้แหละสำหรับคนที่อยากดูก็ไปดูได้นะเกี่ยวกับความลับของหอคอยนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคกับกิจกรรม Assassin นะครับผมมามาดูกันต่อนะครับผมส่วนไอ้ตัวนี้นะครับผมไอ้ตัวนี้คือชุด Diamond Royal ผู้พิทักษ์ไซเบอร์ซึ่งจริงๆมันมาตั้งนานแล้วนะเซิร์ฟนงเซิร์ฟนอกมางานเพิ่งปล่อยครับผมคิดว่าจะปล่อยไงมาปล่อยในนี้แทนเออประมาณนี้เลยส่วนกล้ามทองกล้ามทองเนี่ยเออนี่เห็นไหมอีกยี่สิบสามวันก็จะอัปเดต patch ใหม่อีกแล้วยังอยู่หมดเลยนะสำหรับคนที่มีเพชรก็ดูตรงคอมเมนต์นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม มีแอปดีๆเช็คอินทุกวันรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยนะ โอเค ประมาณนี้เลย โอ้โห ดูดิ กล้ามทองโคตรสวยตั้ง แล้วคือถ้าเกิดตอนนี้คือแบบพี่ไม่ได้เติมเพชรเนาะ คือแบบเพชรหมดเนาะ ก็คือรับทุกวันวันละร้อยสามสิบห้านะ ก็ จริงๆต้องใช้ประมาณหมื่นเพชรละมั้ง พี่คิดว่านะ ไอ ดี พี่ก็เวลเจ็ดสิบแล้วนะครับผมมันก็น่าจะเกลือนะ เออก็ก็เฉยๆนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ก็ประมาณนี้เลย ดีใจด้วยกับคนที่ได้รถนะครับผมประมาณนี้เลย และสำหรับคนที่หาเว็บสุ่ม ไอ ดี Free Fire แบบ การันตีนะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับผมประมาณนี้เลยนะ ดูดูดู อ่าฮะ นี่นะครับ ก็ทำการสุ่มเลยนี่ เก้าสิบเก้า เครดิตนะครับผมกดไปเลยนะครับผมดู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 ออกไม่ออกออกไม่ออก ถ้าเกิดของหมดนี้แย่เลยนะ เฮ้ย โหได้ด้วยอ่ะดูดิ ยินดีด้วยนะครับผมท่านได้รับ ไอ ดี หัวค้างคาว เอ้ยพี่คิดว่าแบบว่ากดปุ๊บจะของหมดของหมดนะ ไม่ใช่นะครับผมมันได้เลยนะครับผมดูดิ เออดูดิก็ลองนะครับผมหนึ่งร้อยเครดิตเท่านั้นนะครับผมก็เติมนะครับสำหรับคนที่สนใจนะเอออันนี้ได้จริงนะ ก็มีทั้งเครดิตด้วยนะครับ เว็บนี้น่าเชื่อถือนะ เป็นเว็บของพี่เขาเองนะนุกเกอร์เองนะครับผมก็เว็บนี้เลยนะครับผมหรือนุกเกอร์โซนนั่นเองนะครับผมเออน่าสนใจนะครับผมเออตรงนี้นะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ก็ได้นะครับผมนี่ ไอ ดี หัวค้างคาวนะสำหรับ ไอ ดี นะครับผมก็สามารถติดต่อได้เลยสอบถามทุกอย่างได้เลย ไอ ดี ก็อยู่ด้านล่างนะ ถ้าพี่เดาไม่ผิดนะ อ่ะเดี๋ยวเลื่อนไปดูนะค่อยๆเลื่อนลุ้นนะครับว่าจะมีไหมอ่าเดี๋ยวขอปิดไว้นะถ้ามี เดี๋ยวเอาน้องๆเอาไปเล่นกันนะครับผมดูยี่สิบกันอ่าน่าน่าน่าดูดิ ไอ ดี หัวค้างคาวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมีพาสวง password อ่าประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมว่าสำหรับ ไอ ดี หัวค้างคาวนะครับผมได้จริงไหมนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ไอ ดี ก็อยู่ตรงนี้นะครับบอกไว้หมดแล้วนะครับผม มาเรียบร้อยนะครับผมนี่เลย ไอ ดี หัวค้างคาวนั่นเองแล็กนาวล็อกนั่นเองนะครับผมเออ ดูซิดูดูดูไอ้อย่างเอาอย่างเอาก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมหนึ่งร้อยเครดิตลองไปเล่นดูนะครับ เว็บเชื่อถือได้นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมลองดูบอกเลยว่าเออเว็บนี้น่าเชื่อถือได้นะครับผมแค่ร้อยเครดิตชิวๆนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม